สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขณะนี้เรามาอยู่ที่แหลมแท่นนะครับ ประธานกำลังจะกล่าวเปิดงาน เดี๋ยวเราจะดูว่า car free day จังหวัดชลบุรีปี 2012 จะเป็นยังไงบ้าง
จะต้องขอกล่าว
ตอนนี้ก็เป็นผู้ร่วมเข้าแข่งขัน โครงการอบจรวมพลังคนชลบุรีรณรงค์จักรยานสร้างสุขภาพลดโลกร้อนนะครับ เฉลิมพระเกียรติ 85 พรรษานะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2555 ครับ ตอนนี้จากด้านหลังของเราที่มองดูก็น่าจะประมาณเกือบ 2-3,000 คันนะครับ เราไปดูข้างในกันเลยครับ
จะนำขบวน
ตอนนี้กำลังเดินผ่านมาแล้วครับ คือท่านนายกก็จะกำลังเดินไปเปิดงานนะครับก็ดูจากภาพนะครับ
การปั่นจักรยานในเช้านี้นะครับ
มาถึงช่วงสำคัญของพิธีแล้วครับ
โดยในวันนี้ ได้ เปิดแปรเพื่อที่จะปล่อย ร่วมขบวนแห่ กับ ขบวน
ครับตอนนี้ท่านนายกได้เปิดนำเป็นคันแรกมาแล้วนะครับ
ซึ่งนำมาโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขค่ะ ก็มายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อย่างที่บอกไปว่า เสียงนำมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหเจอกันทุกปีครับวันนี้เสื้อสีสวยสีชมพูครับ
ครับ
มาเจอตัวจริงเสียจริงครับท่านอยู่ตรงนี้แล้วครับเชิญท่านแนะนำโครงการดีๆกับเพื่อนทาง YouTube นิดนึงครับ
ครับก็วันนี้เป็นโครงการ Chonburi car free day ประจำปี 2555 นะครับก็เป็นโครงการในการที่จะรณรงค์ให้มาปั่นจักรยานกันนะครับเพื่อเป็นการสร้างสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็เป็นการลดโลกร้อนด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับของ นักปั่นจักรยานในจังหวัดชลบุรีนะครับก็เลยเชิญชวนชมรมจักรยานนะครับทั่วทั้งจังหวัดหลายพันคันมาร่วมกันนะครับในโครงการในวันนี้ว่าเราถือว่าเรามาปั่นจักรยานในวันนี้นะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษาในปีนี้ด้วยนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการทำประโยชน์แล้วก็รณรงค์ให้ทุกคนหันมาขี่จักรยานเพื่อ สุขภาพกันด้วยครับ
ขอบพระคุณท่านมากครับ โอ้พบกันทุกปีครับคนหล่อๆคนนี้ไม่มีใครครับนอกจากท่านนายกครับทุกปีเราต้องติดตามวันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงสักสั้นๆครับ
ครับ
มีความรู้สึกไงบ้างครับเมื่อเช้าก็มีฝนพรมนิดหน่อยแต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับผม
ครับก็รู้สึกดีนะครับคือธรรมดาเนี่ยผมก็เป็นนักปั่นอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่มืออาชีพเราก็ปั่นออกกำลังกายตรวจพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็วันนี้ก็เป็น car free day แล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ 85 พรรษาด้วยก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยทางแสนสุขเนี่ยมักจะเป็นเจ้าภาพเป็นจุดปล่อยตัวจักรยานเสมอมานะครับปีนึงก็ประมาณ 4 รอบผมก็ถ้าไม่ได้ติดภารกิจอื่นที่สำคัญกว่าก็จะมาร่วมทุกครั้งนะครับโดยเฉพาะวันนี้เองนี่ก็อยากจะมาเป็นส่วนร่วมแล้วก็รณรงค์ให้คนหันมาใช้จักรยานให้มากขึ้นนะครับแทนที่จะไปใช้เครื่องยนต์หรือว่าใช้ทรัพยากรให้มากกว่านี้ก็ได้สุขภาพด้วยแล้วก็เรื่องลดการใช้ทรัพยากรโดยสิ้นเปลืองด้วยครับ
ขอบคุณท่านมากครับ
ครับยินดีครับ
วันนี้ทางเห็นอบจ.ชลบุรีครับเมืองชลคนรักกีฬามาให้บริการมีทั้ง อะไรมั้งครับกล้วยหอมนะครับมีกล้วยหอมแล้วก็มีน้ำดื่มนะครับเยอะแยะเลยนะครับ ครับแนะนำนิดนึงครับแนะนำเพื่อนๆนิดนึงเป็น
ก็เป็นประชาสัมพันธ์อยู่อบจ.ชลบุรีอะค่ะ วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ทุกคนได้มาร่วมกันขบวนนี้นะคะทางเราก็ยินดีรับใช้นะคะ ก็ดูแลเต็มที่อยู่แล้วค่ะ บริการเรื่องน้ำดื่มแล้วก็อาหารขนมปังนะคะ มีกล้วยหอมค่ะ มีกาแฟด้านในด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับกราบเรียนท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะครับพร้อมทั้งท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีคณะที่ปรึกษาคณะสจทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้อง ชาวจักรยานของจังหวัดชลบุรีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นโครงการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีรวมพลังคนชลบุรี รณรงค์ปั่นจักรยานสร้างสุขภาพลดโลกร้อนเฉลิมพระเกียรติ 85 พรรษาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้วันนี้มาเจอคุณพี่นะครับ ถ้าใครอยู่ชลบุรีไปแถวศรีราชาไม่เจอพี่ท่านนี้ไม่ใช่คนชลบุรีครับแนะนำตัวนิดนึงครับอยู่ชลบุรีอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ ชื่อป้อมนะคะ อยู่ร้านเวิลด์ไบค์ศรีราชานะคะ ร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามโรงเรียนดาราสมุทรค่ะ ที่ศรีราชา
ครับผม
ค่ะ
มีจักรยานหลายรุ่นหลายแบบที่ร้านมีจักรยานแบบไหนรุ่นไหนบ้างครับ
มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ หัดขี่ที่ราคาไม่เกินหมื่นนะคะ ไปจนถึงแข่งเลยค่ะ หรือนักสะสมก็มีค่ะจนหลาย ๆ บาท
มีทั้งเริ่มต้นนักแข่งแล้วก็นักสะสมนะครับอยู่ตรงศรีราชานี่เองนะครับถ้ามีโอกาสแวะไปหาพี่ครับพี่เขาใจดีมากครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่มาจากไหนกันครับมาจากไหนกันครับ
เวอร์ไบค์ศรีราชาครับผม
อ๋อเบอร์ไบค์ศรีราชาใช่ไหมครับ
ครับผมเวอร์ไบค์ศรีราชาครับ
วันนี้มากับสาวสวยหลายท่านเลย
โอ้โหรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า
ไม่ละครับ
หรือว่าขาดความอบอุ่น
โอ้โหแล้วตอนนี้มีอะไรมาแจกมีการเล่นอะไรไหมครับ
อ๋อ วันนี้เรามีรถปีใหม่มาโชว์นะฮะเป็นใจแอนปี2013ครับผมเป็นปีล่าสุดเลยฮะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงเป็นรถที่คุณภาพดีมากตอนนี้นะฮะ ใครไม่ขี่ใจแอนเชยครับ ไม่ขี่
ใครไม่ขี่ใจแอน
เชย
ใครไม่ขี่ใจแอน
เชยไม่ขี่ก็มีไว้นะครับ
ครับ ครับเอาไว้ลูบๆคำๆเช็ดอยู่กับบ้าน
นะครับผม ได้ครับผมเดี๋ยวก็อยากขี่เองครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เรามาดูว่านักกีฬาหนึ่งคนจะได้รับเสบียงอาหารไปขนาดไหนครับลองดูจากการสาธิตด้านหลังนะครับ ท่าทางจะ เต็มตัวเลยครับที่ได้ไปผมเดาเอาน่าจะมีน้ำแล้วมีขนมแล้วก็มีกล้วยถูกต้องไหมครับมีน้ำมีขนมขอบคุณมากครับ